Salmon Podcast มันสดอร่อย
ป้ายยาพอดแคสต์กับรุ่งฤดี สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้ายยาบายรุ่งอีกเช่นเคยนะคะ ป้ายยาวันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้ว วันนี้ก็คือมีเหยื่อท่านใหม่ เออ มีเหยื่อคนใหม่ที่ไม่เคยมาในรายการของเรามาก่อน เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวก่อนอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโสนะคะ เอ้ย เบื้องหลังฝากมา
ก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเราคุยกันไม่ใช่เสียงนี้นะ
ชื่อจูจี้นะคะ ทำงานที่ Salmon House ครับผม
อ่า ก็คือเขาเรียกว่าต้องสัมภาษณ์พี่จี้ก่อน เออ แบบว่าเพื่อความรีแลกซ์ต้องบอกว่าพี่จี้ตื่นเต้นนะ <laughs> บอกกันตรงนี้
ได้ดิ ตื่นเต้นมาก
<laughs> อ่า เดี๋ยวเราสัมภาษณ์พี่จี้ก่อนว่าปกติอยู่ อ่า อยู่บ้านซักผ้ายังไง แบบเขาเรียกอะไรมีพฤติกรรมการซักผ้ายังไง หรือว่ามี pain point อะไรหรือเปล่า
เออ คือปกติอะเราเป็นคนไม่ไม่ซักผ้าเอง เพราะเราขี้เกียจรีดผ้า ขี้เกียจซักผ้า
อ่า
ขี้เกียจทำงานบ้านทุกสิ่ง
อืม
แต่ว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ต้องซักเองที่ไม่สามไม่กล้าส่งร้าน <laughs> ก็คือพวกชุดนอนเน่าของเรา
อืมอืม อ่า
อะไรแบบนี้ใช่ ส่วนใหญ่จะซักแค่นั้น แต่ว่าเออเป็นคนที่ทำงานไม่เป็นเวลาเนอะทำงาน production house ทำงานไม่เป็นเวลา บางทีกลับบ้านดึกแบบเชี่ยต้องซักแหละ ถึงกำหนดต้องซักอะไรเงี้ย พอเอาผ้าไปซักดันกลายเป็นว่าลืมตาก เป็นปะไม่รู้มีใครเป็นเหมือนเราไหมก็คือหลับหลับไปเลยตื่นเช้ามาอีกทีอ้าวผ้าไม่ได้ตากแล้วผ้าก็อับแล้วก็ต้องทำการซักใหม่
อ่า อืมเพราะมันทิ้งอยู่ในถัง
เสียเวลา มันทิ้งอยู่ในถังใช่บางทีก็มีความซักผ้ากดทุกอย่างเลยนะแต่ไม่ใส่อีผงซักฟอกอะ
คือซักด้วยน้ำเปล่า
ซักน้ำด้วยน้ำเปล่าไปเลยครับ
อา
อืม่
อ่ะ วันนี้ก็คือเราได้คัดสรรเครื่องซักผ้าที่จะเหมาะกับพี่จี้มานะคะ ซึ่งเป็นเครื่องซักผ้าฝาบนจาก
เยี่ยม
Hitachi จริงๆคือมันก็มีชื่อรุ่นนะ แบบก็มีความรหัสรหัสนิดนึง แบบ เอส เอฟ ขีดสองห้าศูนย์ แซด เอฟวีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ เดี๋ยวเราก็แบบแปะลิงก์ให้ทุกคนเข้าไปดูง่ายๆแหละ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยนะ ที่วันนี้ลุงเอามาป้ายคือขนาดถังมันคือ ยี่สิบห้า กิโล
อืมยิ่งใหญ่
คือใหญ่สุด ใหญ่สุด บิ๊กสุด เดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไมต้องแบบเป็นรุ่นนี้ ทำไมต้องเป็นขนาด ยี่สิบห้า กิโล คือจริงๆแล้วเขาก็จะมีแบบไซส์เล็กๆด้วยแหละ ที่เป็นรุ่นนี้เนาะ
อืม
ในตระกูลเดียวกัน เออ อ่าเดี๋ยวเรามาอธิบายลักษณะก่อนก็เหมือนเครื่องซักผ้าฝาบนทั่วๆไปนั่นแหละเออ
เฮ้ย น่าสนใจ
เอ้ยยังยังยังไม่เข้าฝาตื่นเต้นอ่ะอ่ะอ่ะมีเขาเรียกอะไรมีแผงควบคุมอยู่ที่ฝาด้านบนเนาะเอออย่างที่พี่จี้เห็นนั่นแหละซึ่งเขาออกแบบมาในลักษณะของทัชสกรีน
อ๋อโอเค อืม อืม
เป็นแบบไม่ได้เป็นปุ่มๆหรือเป็นแบบ
อา
หมุนๆอะไรเงี้ยปุ่มพลาสติกอะไรเงี้ยที่มันจะแบบเหมือนแต่ก่อนที่ถ้าเกิด
อืม เฮ้ยมันพังง่ายด้วยนะ แบบนั้นน่ะ
เออ
ใช่เปล่า
กรอบแตกโดนแดดหรืออะไรก็ตามอันนี้คือ
ใช่ ใช่ๆ ๆ
เป็นทัชสกรีนกระจกทัชสกรีนหน้าจอเหมือนมือถือนั่นแหละเออแล้วก็ตัวกระจกด้านบนคือเขาหนามากแบบแข็งแรงมากคือสมมติอะไรมากระแทกตกลงไปก็ไม่แตกคือตอนไปซื้อคือเขาสาธิตให้เลยว่าฝาบนแข็งแรงมากครับ
อืม อืม เหรอ เขาสาธิตด้วยอะไรอะ?
เออเหมือนเขาแบบโยนอะไรเงี้ยลงไปที่ฝาแล้วแบบหน้าจอคือแบบกระจกเป็นแบบแข็งแรงมากครับทั้งเคาะทั้งกระแทกอะไรเงี้ยให้ดูเออก็มีหน้าจอบอกฟังก์ชันเนาะว่าแบบตอนนี้เป็นเรื่องของเวลาเป็นแบบเหมือนว่าเวลาซักอะไรก็คือเป็นโปรแกรมที่เราอย่างเงี้ยมันก็จะบอกตรงที่หน้าจอของเราเนี่ยแหละ
อา อืม อืม
แล้วก็ตัวปุ่มนี่คือมีภาษาอังกฤษและภาษาไทยกำกับคือเข้าใจง่ายใช้งานง่ายอะไรอย่างงี้อืม
เยี่ยม
ทีนี้ตอนเรายกฝายกฝาขึ้นอ่าพอเรายกฝาขึ้นเราก็จะเจอกับช่องใส่น้ำยา
อืม
อ่าก็จะมีทั้งหมดสามช่องคือเขาทำแบบสล็อตมาใหญ่มากก็จะมีแบบช่องแรกก็คือแบบใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มช่องที่สองใส่น้ำยาซักผ้าช่องที่สามก็คือไว้สำหรับใส่ผงซักฟอก
อืม อืม
แต่เขาก็จะออกแบบให้มีแบบเจ้าตัวแกนหมุน
อืม
ในแนวยาวเพื่อทำหน้าที่ในการปั่นตีผงซักฟอก
เออ เคยเจอเปล่า?
ผงซักฟอกติด
ใช่ แล้วมันเหมือนแบบเราใส่ไปปริมา
เป็นก้อนๆ
เราอยากให้มันลงไปปริมาณเท่าเนี้ย
อืม
แต่มันดันแบบว่าเปียกแฉะติดขอบ
ติดขอบอืมนี่แหละคือเจ้าตัวเนี้ยมันก็จะช่วยในการตีผงซักฟอกอ่ะให้มันแบบเหมือนเหมือนเราเอามือขยี้กับน้ำนี่แหละเออคือเป็นแบบนี้แหละ
ๆเออ อืม สะดวกขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวเนี้ย
อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าวิธีการใช้งานเลยซึ่งก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก <laughs> เพราะว่ามันคือเครื่องซักผ้าทั่วไปใส่เสียบปลั๊กใส่ผ้ากดเปิดเครื่องเลือกโปรแกรมแค่นั้นเออทีนี้วันนี้ต้องพูดถึงฟังก์ชันที่เป็นข้อดีที่รู้สึกตัดสินใจซื้อแล้วพอซื้อแล้วใช้จริงแล้วรู้สึกว่าแบบ
เยี่ยม
the best
ต้องบอกต่อ
เออแบบ the best อะเอออะ
ไหนมาสิ
เดี๋ยวเรามาเข้าข้อดีข้อแรกก่อน
อืม
เมื่อกี้ที่ลุงพูดว่าวิธีใช้คือใส่ผ้ากดเปิดเครื่องเลือกโปรแกรมแต่ลุงไม่ได้พูดว่าแบบจะใส่น้ำยาถูกปะ
เออ
ไม่ได้ลืมเพราะว่าอีเครื่องนี้มันมีระบบเติมน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มอัตโนมัติ เออ ซึ่งจากถัดจากแผงควบคุมด้านบนเนาะ เออ เขาก็จะมีช่องสองช่องไว้ให้เราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มกับน้ำยาซักผ้า
อืม
ซึ่งคือพี่จี้สามารถเทเป็นแบบแกลลอนอะ เททั้งถุงอะ เทหมดได้
เชี่ย
คือเขาก็จะมีเกณฑ์บอกว่า พูดได้ คือเขาก็จะมีเกณฑ์บอกว่าแบบเต็มแล้วหรืออะไรเงี้ย
อ้อ
แต่เราสามารถแบบเทลงไปทั้งถุง คือเหมือนแบบ เหมือนเราเอาแกลลอนน้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ลงไปในเครื่องนั้นแทน
โอ
เอ้ อ ซึ่งพอเราเติมน้ำยาไปอะ เวลาเราทำการซักผ้า ก็คือเจ้าตัวเครื่องอะ เครื่องซักผ้ามันก็จะดูดน้ำยาปรับผ้านุ่มคำนวณ
ตามปริมาณผ้า
ถูกต้อง
เชี่ยดีเลยอะ
อ่ะ
หมดปัญหาเมื่อกี้ที่เราบอกเลยอะ ที่ชลืมลืมใส่
ถูก หมดหมดไปแล้วปัญหาข้อแรกอ่ะก็คือเครื่องซักผ้าจะทำการดูดน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มไปใช้เอง
เออ
ก็คือไม่ต้องห่วงว่าแบบ อืม ลืมใส่น้ำยา
เอ๊ยเยี่ยม
<chuckles> ซักน้ำเปล่า อันนี้ก็คือตัดปัญหานี้ไป อ่า
อืม
ข้อดีต่อมา อ่า ทีเนี้ยต้องบอกว่ามันจะมี pain point ของคนใช้เครื่องซักผ้าไปนานๆ พอใช้ไปหลักหลายๆปีแล้วอะ เครื่องซักผ้าเริ่มรู้สึกว่าสกปรก
อืม อืมเหมือนซักผ้ายังไงก็ไม่
ตัวถัง เออเออ
รู้สึกว่ามันหมองไม่สะอาด
ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีแบบเขาเรียกเศษๆแบบสกปรกเออ
เออ เศษฝุ่น เศษอะไรอย่างเงี้ย
เศษฝุ่นผมหรือแบบ
เออ ๆ
เศษอะไรก็ตามที่มันเหมือนมันหมักหมม หรือแม้กระทั่งแบบอย่างบ้านลุงอ่ะเคยเป็นเหมือนแบบแผ่นแบบตะไคร่น้ำหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
ไอ้หยา
ซึ่งแบบมันมาจากไหนวะอะไรเงี้ย
อืม
เออ แล้วคือมันก็ล้างแบบยากมากทำความสะอาดยาก
เออ
พอไปนานๆก็คือต้องไปเรียกเขามารื้อถังอ่ะ
เออใช่ ๆๆ
ที่เขาจะมีบริการรับ
รับล้างอืม
ล้างถังเออ อะไรเงี้ย ซึ่งอีเจ้าเครื่องซักผ้าตัวนี้คือเขาก็คงคิดมาแล้วว่าคนใช้ไปนานๆจะมี pain point นี้ มันก็เลยมีระบบทำความสะอาดถังซักด้วยตัวเอง
แล้วมันต่างจากเครื่องอื่นเปล่า เหมือนเครื่องอื่นมันก็จะมีแบบระบบล้างถัง
อืม
เออ
ก็คือต่าง เพราะว่าอันเนี้ยมีทั้งล้างทั้งข้างในและล้างทั้งข้างนอก
อา
เออ ซึ่งบางทีอะถ้าเกิดอ่าหลายๆคนเคยเห็นเนาะเวลาจ้างช่างเขามาล้างอะเราจะเห็นเลยว่าสกปรกมันมาจากข้างนอก
ตัวรอบถัง
เออ รอบถังที่มันเป็นแบบตะกันหรืออะไรก็ตามอะ
อื ม
เออ ที่มันทำให้เราซักผ้าไม่สะอาดอะ
อืม อืม
เออ ซึ่งอีเจ้าตัวเนี้ยคือมีระบบทำความสะอาดถังทั้งข้างนอกและข้างในหลังการซักผ้า
ไปแล้วช่าง
เออ ช่างตกงาน <laughs> อ่ะ
ช่างตกงานแล้ว
ซึ่งอันเนี้ยคือเราสามารถแบบเลือกโปรแกรมในการล้างถังด้วยน้ำร้อนได้ ก็คือฆ่าเชื้อ
อื้อฮือ เยี่ยมไปเลยเหมาะกับช่วงนี้
ถูกถังก็คือจะสะอาดเงี้ยตลอดเวลาเลยแบบใหม่ตลอดเวลา
อืม
อ่ะ ก็คือแก้ pain point ในเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของระยะยาวเนาะ
เออ ซื้อทีเดียวคุ้มอยู่ยาว
เออ ถูกต้อง ต่อมาข้อต่อมา พอพูดถึงว่าแบบมีระบบน้ำร้อนอะปกติอะอันนี้จริงๆต้องเล่าก่อนว่าเครื่องซักผ้าฝาบนอะมันไม่ค่อยมีระบบที่เป็นแบบน้ำร้อนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนมากจะเกิดขึ้นกับพวกแบบ
ฝาหน้า
เออฝาหน้าที่มันจะแบบ
อืม
มีโปรแกรมแบบนู่นนี่นั่นจุกจิกอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยฝาบนเขาก็คือทำแหละเป็นเขาเรียกว่าเราสามารถซักผ้าได้ด้วยอุณหภูมิหกสิบองศาน้ำร้อนเป็นไอน้ำแล้วก็น้ำร้อนหกสิบองศาซึ่งทำให้เราสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือเป็นภูมิแพ้ก็คือ
อื ม ผมเลยครับ
สารก่อภูมิแพ้ก็คือสำหรับคนเป็นภูมิแพ้คือเลิศมาก
อืม
อืมก็คือซักได้ด้วยน้ำร้อนอุณหภูมิที่สูงก็คือฆ่าเชื้อได้ทุกอย่างรวมถึงเขาบอกว่าอย่างอุณหภูมิสี่สิบองศาเงี้ยคือสามารถขจัดคราบที่มันแบบฝังลึกที่มันซักไม่ออกได้ด้วย
อืม ทั้งสะอาดและปลอดภัย
ถูกต้องอ่ะยังไม่หมดยังไม่หมดเออบางทีใช่ไหมก็คืออย่างที่พี่จีบอกเราไม่ได้ซักผ้าบ่อยๆ
อืม
เออบางทีเราก็ขี้เกียจตามสไตล์
เราขี้เกียจมาก
คือเราก็อย่างลุงเนี้ยต้องเล่าก่อนว่าก็เป็นสายดองผ้าไว้ในตะกร้าเว้ย
ถูก
แล้วพอดองแล้วอ่ะก็คือเกิดกลิ่นอับอ่ะแบบมันอับมากหรือหรือแม้กระทั่งแบบกินหมูกระทะแล้วกลิ่น <laughs> ติดเสื้อติดอะไรก็ตามเออหรือว่ากลิ่นบุหรี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
Stain ฝังลึก อืม
ซึ่งอีเจ้าเครื่องนี้มีระบบขจัดกลิ่นอับในผ้า
ปรบมือ
ตอบโจทย์อีกแล้วซึ่งแบบคือแบบกลิ่นควันกลิ่นอะไรก็ตามหรือกลิ่นผ้าที่อับอ่ะก็คือเขาจะแบบมีระบบกำจัดกลิ่นอับนี้เกิดขึ้น
เยี่ยม แปลว่า
อืม
พี่จี้ลืมดอง ดองผ้าไม่เอามาตาก ก็จะไม่มีปัญหาสิ่งนี้
ถูกเขาขจัดกลิ่นอับให้เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
<laughs> อ่ะแต่ว่าก็คือแต่ว่าที่ทำไม่ได้ก็คือยกผ้าไปตากให้นะ
เฮ้ย ทำไมวะ
<laughs> เออทำไมไม่ไปตากให้ด้วยอ่ะ
ใช่
เนี่ยเอออ่ะ
เหลือแค่ เหลือแค่ตากให้แล้วตอนนี้
อ่ะทีนี้ข้อดีที่เป็นแบบยิบยิบย่อยๆอีกข้อหนึ่งเออแต่ยังไม่สุดท้ายอีกนะ
เยอะมาก
คือ เคยอันนี้เขาเรียกอะไร pain point แบบนิดเดียวอ่ะแต่ก็เป็นด้วยคือหมายถึงว่าเวลาพี่จี้ซักตอนที่เวลามันซักผ้าเสร็จอ่ะแล้วเราหยิบออกจากถังอ่ะรู้สึกว่ามันลำบากปะมันแบบ
ใช่ ถ้าเป็นฝาบน
โอ๊ย
มันเป็นก้อนใช่เปล่า?
เออมันติดกันมันแบบ
เออ
อะไรก็ไม่รู้อะรู้สึกแบบมันยากแล้วมันก็หนักผ้ามันอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ปะคือแบบเจ้าเครื่องนี้ดันออกแบบให้มีระบบคลายผ้าหลังปั่นหมาด
เออ ปรบมืออีกรอบ
เออก็คือแบบคือเขาบอกว่ามันเป็นเอกสิทธิ์ของ Hitachi เลยนะที่เขามีแบบระบบนี้ขึ้นมาก็คือ
เจ้านี้เจ้าเดียว
ใช่ก็คือปั่นหมาดเสร็จปุ๊บเขาจะมีแบบการคลายผ้าคือเหมือนตีผ้าขยี้ผ้าออกมาให้ทำให้เราแบบหยิบผ้าออกจากถังง่ายขึ้นอ่ะ
จะไม่มัดรวมกัน
เออเป็นแบบเชออย่างเงี้ยถูกต้องสุดไปสุดอ่ะทีนี้ต่อมาก็คือจุกจุกจิกจิกและอ่ะเช่น
อีกแล้ว เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ตั้งเวลาซักผ้าล่วงหน้าได้
อย่างไรซิ
อย่างไรก็คือ สมมุติเดี๋ยวลืมซักผ้าใช่ไหม ก็คืออ่ะเลิกงานดึกกว่าจะกลับมา เอาเอาซักแบบกว่าจะเสร็จหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม พี่จี้ก็ทำเพียงแค่เอาผ้าทิ้งไว้ในถังเลย คือตอนนี้เราก็คือแบบโยนผ้าลงไปในถังไว้ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ตั้งเวลาซักล่วงหน้าไว้ว่าเราจะให้มันซักตอนกี่โมง
เพื่อที่เราจะกลับมาทันมันเสร็จ
ทันเราตากพอดี
Oh my god
เอ อ อ่ะก็คือตั้งเวลาซักล่วงหน้า
เยี่ยมไปเลย
ใช่ เพราะบางทีแบบกว่าเราจะกลับมากว่าโอ๊ยกว่าจะกดดูเวลา โอ๊ย กว่าจะเสร็จ
เออ
แบบดึกแล้วอ่ะก็ไม่ซักผัดวันประกันพรุ่งอีกอะไรอย่างเงี้ย
ถูกๆๆ
เอออันนี้ก็คือตั้งไว้ให้มันแบบพอดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยมันเครื่องมันก็จะเริ่มทำงานอัตโนมัติตามเวลาที่เราตั้งไว้นะ
อื ม เยี่ยมไปเลยครับ
เออ ส่วนต่อมาคือสุดท้ายแล้วแหละ ข้อแบบเป็นนิดนิดๆหน่อยๆที่รู้สึกว่าฝาเปิดปิดเป็นแบบ soft closing <laughs> ตลกว่ะ
เฮ้ย แต่ดีนะ คือหมายถึงว่ามันดูเป็นเรื่องเล็กนะ
เออ
เออ แต่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรวะ satisfy
ใช่
ความ
ถูกคือ
ความพอใจของเรา
คือแบบเวลามันลงมามันไม่แบบปกปักอะไรมันดูแบบไม่ไปเอะอะ
เออ เออ โกรธอะไรหรือเปล่า
เออ มันแบบสมมุติเรายกขึ้นใช่ไหม เราแค่แบบออกแรงนิดเดียวมันก็ฟึบขึ้นไป
นี
เออ เว่ลาเอาลงมันก็แบบฟึบซอฟลงมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบ อืม เออ ตุกๆจิกๆ แต่ว่าก็ ก็สบายใจ
เออ ดีนะ ๆ
อ่ะ ทีนี้ต้องบอกว่าย้อนกลับมาที่ลุงพูดเรื่องว่าถังขนาด ยี่สิบห้ากิโลใช่ปะ
ทำไมต้อง ยี่สิบห้า กิโลกรัม
เออ พี่พี่ที่
ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากพี่จี้คือใหญ่แบบ
เออ
คือเราอะลงไปนั่ง
ซักเราได้ด้วยเหรอ? <chuckles>
<laughs> อาบน้ำว่าแทนอาบน้ำ
ดีอะ ดีนะ ดี
เออคือมันใหญ่มากอะต้องเล่าก่อนว่าเคยมี pain point ในการซื้อถังซักผ้าเล็กๆตอนอยู่หอก็แบบระเบียงเราเล็กซื้อเล็กๆก็พออะไรอย่างเงี้ยแบบสิบโลอะไรอย่างเงี้ยก็พอ
อืม เออ ส่วนใหญ่เราเจอประมาณนี้
สิบโลใช่ไหมเออสิบกิโลสิบสองอะไรที่เขามาตร่
สิบกิโล ใช
ฐานเออซึ่งพอใช้ไปเรื่อยๆอ่ะเราก็จะค้นพบว่าเราอ่ะจะอยากซักอะไรที่มันมากกว่านี้เช่นผ้าห่ม
ผ้าห่ม
อ่ะแม้กระทั่งผ้าปูเตียงอ่ะพอมันแบบ
อือ ๆ ๆ
อย่างลุงเนี้ยพอแบบบ้านทั้งบ้านเปลี่ยนพร้อมกันอ่ะโอ้โหซักทีคือแบบกินเวลาสามวันเพราะว่าต้องแบ่งซักต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยเออหรือผ้าห่มผ้านวมใหญ่ๆอ่ะคือมันไม่สามารถซักได้จริงๆนะแล้วหมอทำเครื่องเอ๋อไปเลยอ่ะเราเครื่องเอ๋อถึงขั้นที่ว่ามันปั่นหมาดไม่ได้เว้ยมันก็เลยต้องหนักทั้งน้ำแบบนั้น
เออ ๆ ๆ ๆ อืม หนักเกิน
<laughs> ก็ต้องยกขึ้นมาแล้วเอาไปตากอ่ะ
เออดีนะ
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะซื้อทั้งทีลงทุนทั้งทีแนะนำไซส์ใหญ่ไปเลยแล้วคุณจะซักได้ทุกอย่างที่อยากซักซักตุ๊กตาตัวใหญ่ซักอะไรคือซักได้หมดแบบหมอนเหมือนอะไรก็ตามผ้าเน่าอะไรของเราแบบ
อา
<laughs> ซักได้อย่างเต็มที่อ่ะเออ
ดีครับ
อ่า
แบบว่ามันก็มันก็มีนะ บางทีที่เราแบบเฮ้ยเวลาไม่ตรงกับร้านซักรีดเปิดปิดหรือขี้เกียจหอบอีพวกผ้านวมอะไรเงี้ย
อืม
ของเราเอ่อเครื่องเก่าที่มีมันเป็นอันเล็กๆเออแล้วพอซักอ่ะมันต้องแบ่งซัก
อือฮึ อืม
แล้วมันกินเวลาเราทั้งวันเลยเว้ย คือวันหยุดไม่ทำอะไรแล้ว ซักผ้า
ใช่
ผ้านวมรอบนึง
ซักไปตาก
หมอนกับผ้าปูไอ้ปลอกหมอนกับผ้าปูอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าถังมันเล็กไงต้องแบ่ง
อืม ใช่ อ่ะ
อืม
เออ เนี่ย คือเลยรู้สึกว่า เออ ถ้าซื้อทั้งทีคือแบบซักทุกอย่างพร้อมกันแล้วจบ
อืม
เออ แล้วมันแบบพอมันมีสเปซเยอะอะ มันรู้สึกสะอาดอะ มันแบบ
เออ
มันเหวี่ยง มันตี มันแบบ โอ๊ย ผ้าฉันจะสะอาดนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมมันจะไม่ได้รู้สึกว่าผ้าเราแค่
ใช
เข้าไปหมุน่ในพื้นที่เล็กๆอืม
ใช่ นี่คือแบบซักตุ๊กตาลงไปทั้งตัว ก็รู้สึกว่า โอ้ แฮปปี้มาก อะไรอย่างเงี้ย
น้องมูมินถูกซักด้วยสิ่งนี้ยัง
ถูกต้อง ทด
<laughs>
ทดลองแล้วเออ <chuckles>
มูมินลุงใหญ่มากนะทุกคน ตัวเท่าลุง
ก็
มันใหญ่กว่าลุงอีกอะ
ครึ่งครึ่งตัวแล้วเปล่า โอ้ ใหญ่กว่า
ครึ่ง ก็คือเตียงลุงก็ใหญ่อะ แต่
ใช่
เป็นตุ๊กตาไปแล้ว ครึ่งหนึ่ง
ก็เนี่ยแหละ ก็คือสามารถเอาตุ๊กตาไซส์ใหญ่ยัดเข้าไปได้
อืม
เออ อ่ะ ก็บอกราคาก่อน <chuckles>
นี่คือสิ่งที่ลุงไม่ยอมเปิดเผยกับเรา ลุงให้เรามารับทราบวันนี้
<laughs> อ่ะ ราคานะคะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เฮ้ยไม่แย่
อ่ะ อ๋อ คิด คิด ตอนแรกคิดว่าประมาณเท่าไหร่
ตอนแรกใช่ ตอนแรกที่ลุงเล่าให้ฟังว่าแบบ เอ้ย พี่จี้อยากให้ป้ายยาอะไร แล้วเราก็เลยเล่าให้ฟังว่า เออเรากำลังมองหาเครื่องซักผ้าใหม่
อืม อือฮึ
ใช้คำว่ามองหาเครื่องซักผ้าใหม่ <laughs> นั่นแหละ
มองหา เออ
แล้วลุงก็เล่าให้ฟังถึงฟังก์ชันคร่าวๆ
อืม
เออ เราก็แบบเชื่อ เราคิดว่ามันน่าจะแตะสามหรืออะไรแบบเนี้ย
อา
เอ่อ
เออ เออ นี่แหละ อยู่ในราคานี้
อืม
ก็ถ้าซื้อตามห้างเงี้ย มีแบบเล่นโปรผ่อนเพิ่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน อะไรอย่างงี้อยู่นะเออ
อืม
ก็คือคุ้มค่าต่อการลงทุน
อืม
อืม รวมถึงแบบอีฟังก์ชันแบบในระยะยาวรางถังซักเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบ อืม
เนอะ
เออ ก็ให้เขานะ สองหมื่นห้าพัน ก็ต้องให้เขา
จริงจริงจริง
นั่นแหละ
อันนี้ถามส่วนตัวอยากรู้ว่า
อ่ะ
เอ่อ ฝาบนกับฝาหน้าเนี่ย
อืม
เออ มัน มัน ฟัง มันต่างกันยังไงวะ คือเราไม่รู้เลยเว้ย เรื่องพวกเนี้ยว่าแบบ
เออ จริงๆแล้วอะ เริ่มแรกคืออะ เครื่องเก่าเนาะ ใช้ฝาบนเนี่ยแหละ แล้วก็รู้สึกแบบ
อืม
อืม อยากมีเครื่องซักผ้าฝาหน้า
เออ มันเก๋ไหม
มันเก๋แบบ
มันสวยอ่ะ
แบบเกาหลีอะ เออเครื่องซักผ้าฝาหน้าเกาหลีมากอะไรอย่างเงี้ย
เออนึกออกวะ <laughs> เออ
เออ แล้วก็ ก็เลยแบบบอกว่าจะซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ ก็ไปยืนเล็งแต่ฝาหน้า ก็บอกคนขายว่าจะเอาฝาหน้าอย่างเงี้ย
เออ
คนขายดันขายฝาบน <chuckles> ก็แบบไม่เอาฉันจะเอาฝาหน้า แบบมันมีโปรแกรมเยอะ มันทำนู่นนี่นั่นได้
เออ
แล้วเขาก็เหมือนประมาณว่าฝาหน้าเขาก็จะบอกว่ามันแบบซักผ้านวมง่าย แบบซักตุ๊กตาง่ายกว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ คือเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากได้ฝาหน้ารวมถึงฝาหน้าบางรุ่นอบผ้าได้ด้วย
อืม อืม
เออเราก็รู้สึกว่าเออเออเนี่ยก็ซื้อทั้งทีก็ซื้อฝาหน้าสิอะไรเงี้ย
อืม
สรุปคืออย่างคนขายแล้วก็อย่างที่ศึกษาเองเนาะก็จะบอกว่าฝาหน้ามีปัญหาคือซักผ้านาน
นานมาก ใช่
เขาบอกว่าหลักชั่วโมง
ใช่ ใช่เลยขนาดเราเปิดโหมดแบบว่าผ้าน้อยอะ
อืม นี่แหละ เออผ้าน้อยก็นาน
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ถูกต้องในขณะที่ฝาบนน่ะอย่างอะอย่างตัวเนี้ยถังใหญ่แต่ว่ามีโหมดสำหรับเสื้อผ้าน้อย
ใช่ อืม
ซักรวมๆแล้วยี่สิบนาทีเสร็จ
จริงเหรอ
ใช่
เชี่ย
เสื้อคำว่าเสื้อผ้าน้อยในที่นี้คือพอถังมันใหญ่ใช่ไหมประมาณ สี่ห้า ตัวก็ยี่สิบนาทีคือยังไงก็คือเบ็ดเสร็จไม่เกินสี่สิบห้านาทีเออนี่รู้สึกว่าเยี่ยม
เยี่ยม
สุดท้ายคือกลับไปตายรังกับฝาบนเออ
เออ ใช่ๆมันนานจริง
แล้วก็เขา
ๆ
จริงแล้วก็มีความว่าฝาหน้าก็จะกังวลว่าชอบลืมแบบอยากเติมอยากแอดออน ซักนู่นซักนี่แล้วถ้ามันใส่ไปแล้วมันจะมันจะซักไม่ได้ไง
เออ ใช่ มันล็อกเลย
เออยกเว้นบางรุ่นที่มันจะมีแบบแอดผ้าได้แต่มันก็รู้สึกว่าแบบยากอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม ๆ ๆ
หรือแบบหรืออาอย่างแม่ก็จะกังวลว่าแบบระบบน้ำในฝาหน้าเออมันก็จะมีความแบบว่ากลัวน้ำล้นน้ำท่วมกลัวอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเออเออ
อืมเข้าใจอืม ๆ ๆ
รวมถึงเรื่องอบผ้า
อืม
ตอนแรกแบบเออก็อบผ้าไปด้วยไง
เออ อยากให้มันรวมกันใช่เปล่า?
อ่ะสมมติมันสองชั่วโมงอะแต่ว่าฉันผ้าแห้งฉันสะบัดขึ้นมาใช้ได้เลยฉันก็ซื้อนะอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าก็คือไปค้นพบมาว่าเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่ที่บ้านอะไม่ให้อบ
อ๋อ ตัว แท็ก ไอ้เนี่ยของมันน่ะเหรอ?
เขาจะเขียนเลยคือเราอะไปเริ่มจากการที่ไปเปิดเสื้อผ้าในบ้านเลยอะว่าเสื้อผ้าแบบเมนหลักทั้งหมดซึ่งเมนหลักทั้งหมดของเราคือ Uniqlo ซึ่ง Uniqlo ไม่ให้อบผ้า
อือ ๆ ๆ จริงเหรอ อันนี้ไม่ ไม่เคยรู้เลย
ใช่ไปถามพนักงานที่ร้านเลยพนักงานที่ร้านก็บอกว่าเสื้อผ้า Uniqlo ไม่ควรอบนะคะเพราะว่าถ้าอบบ่อยๆเสื้อผ้าจะหดลง
จะพังเร็ว
ใช่แล้วเขาบอกมันจะหดตัวลงด้วยก็เลยจบเลยฝาหน้าลาก่อน
อือๆ ๆ เออ
ซักนานไม่พอแบบระบบจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยไม่พอแล้วก็แล้วก็ไม่ได้อยากได้การอบผ้าก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นกลับไปที่ฝาบน
อืม อืม กลับไปที่ฝาบนดีกว่า
แล้วพอบอกว่ามีระบบล้างถังกับระบบเติมน้ำยาก็เลยซื้อเลย
อืม
อืมแค่นั้นจบ
เยี่ยมไปเลยครับ
นี่แหละก็ประมาณนี้ครบถ้วน
คำซาอิมมิดา
<laughs> เตรียมตัว
เกียมเงิน
ไปแบบเตรียมตัวตอนตอนแรกพี่จีบอกอยากหาตู้เย็นตอนแรกไม่เห็นตู้เย็นที่บ้านลุง
เออ ใช่ ๆ ๆ ๆ อันนั้นก็ด้วย
เออ
พูดได้เลยไหมนี่
<laughs> อ่ะหรือว่าเก็บไปป้ายยาเทปอื่นเออแบบตู้เย็นแต่วันนี้เรา
<chuckles> เก็บไปอา โอเคๆตู้เย็นบ้านรุ่งอลังการมากทุกคน
อ่า <laughs> วัน
เราเราไปเยี่ยมรุ่ง แล้วก็แบบซักไซ้ใหญ่เลย
เอออ่ะ
เออ
แต่วันนี้ก็คือมาด้วยเครื่องซักผ้าก่อน
อา
อ่าเดี๋ยวอาจจะเป็น อี พี หน้าหรือว่าตอนไหนอะไรยังไงก็ติดตามรายการป้ายยาได้ทุกวันศุกร์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast อ่าวันนี้ก่อนจากกันอยากอยากอะไรฝากอะไรหรือเปล่า ฝากเบอร์ฝากไลน์ฝากอะไร <laughs> คือฝากกันช่องทางนี้เลยนะอ่ะ
เขินว่ะ แต่โสดนะ
เออเห็นไหมจบแค่นั้น
เขินอยู่แต่ว่าโสด
อ่ะก็
เดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณลุงแปะ ฝากแปะไอจีหน่อยนะ สักแบบว่า
เออเออแต่เทปนี้เทปนี้คือนอกจากที่เราจะแบบแปะลิงก์สินค้าแล้วนะคะเราก็จะมีการแปะแปะโปรไฟล์ของเหยื่อให้เรา
ในคอมเมนต์ ไปวาร์ป
เอออ่ะอ่ะโอเคค่ะก็วันนี้ลุงกับพี่จีก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ